Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated.
เอาละครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยครับ อยู่กับผมทรงบังขอตังแม่นะครับผมก็ ผมช่างนัน Airsoft Gun สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับการรีวิวนะครับ โค KUZEY เก้าหนึ่งหนึ่งนะครับขนาด สี่ นิ้วเป็นลาย Defender นะครับ Defender ก็หายากกล้องทำดูใกล้ๆครับ ตัวของ Defender เนี่ยเพื่อนปัจจุบันก็หายากแล้วนะ ไม่ค่อยมีที่ไหนเขามีของแล้วนะ ปัจจุบันตอนนี้ที่หายากก็จะเป็นหาไม่ได้แล้วดีกว่าก็จะเป็นอักซา สีดำนะครับหมายถึงมือหนึ่งนะอักซาสีดำนะครับอักซาสีดำ KUZEY ห้านิ้วสีดำนี่คือหายากแล้ว ไม่ค่อยมีร้านไหนมีของแล้วก็จะมีเป็นสีเงินกันซะส่วนใหญ่นะครับสีดำนี่หาหายากแล้วหาไม่ได้แล้วนะครับผม แทบจะหมดจากประเทศแล้วดีกว่านะมือหนึ่งนะพูดถึงมือหนึ่ง อ่าโค Defender เนี่ยก็มีหายากเหมือนกันนะครับแต่ร้านเราก็ พอมีนะครับพอมีก็เอามารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับผมที่จริงก็รีวิวไปแล้วล่ะแต่ก็รีวิวอีกนะครับผม อ่ะเพื่อนๆลายเนี้ยทำไมคนคนเราถึงนิยมและมันเป็นลายที่สวยนะผมว่าสวยที่สุดแล้วแต่สวยที่สุดใน อ่าในลายของ เก้าหนึ่งหนึ่ง แล้วแต่อันนี้ก็มันก็แล้วแต่คนชอบบางคนชอบ Kimber บางคนชอบ ลายปกติลายโค้งปกตินะฮะแต่ว่าส่วนตัวผมชอบโค้ Defender เพราะ marking มันใหญ่เพื่อนๆ marking เขาใหญ่มากนะครับดูดิ ใหญ่จริงแล้วมันเส้นมันคมอ่ะโค้ Defender เนี่ยโหลายโคตรใหญ่เพื่อนสีเทา Lamborghini แบบนี้นะ สีเทาออกฟ้าๆหน่อยนะครับเรียกว่าเทาคามข้างหลังก็จะเป็นโล้นๆเลยไม่มี marking เขียนนะครับมีคำว่าไลท์ไว้อยู่ตรงนี้นะครับผมก็มีแค่นี้เองนะครับผมก็มันสวยอะ ฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย ลายเต็มนะครับฝั่งขวาลายนิดเดียวเอ้ยอันนี้สวยนะผมชอบเสียงอ่าลูกหมดสไลด์ค้างนี่เขาเป็นแบบนี้ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับลูกหมดสไลด์ค้างเขาเป็นอย่างนี้นะครับฟังเสียงสไลด์หน่อยอ่ะเสียงสไลด์เขาเป็นไงวะ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ สวยนั่นเพื่อนตอนผมถือนะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่ตอนบังถือเป็นนี้เลยนะครับ อ่ะดูนะครับ นี่นะครับสี่นิ้วนะเพื่อนขนาดสี่นิ้ว นี่ตอนบังถือเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมโค Defender นะครับโค Defender นั่นเองผมไม่ผมไม่สบายนะเสียงก็เลยแปลกๆเราก็จะมีประกับเสิร์ฟให้ลูกค้านะครับนี่ประกับก็จะมี ส่วนมากสีที่ลูกค้าเลือกก็จะเป็นสีฟ้านะ ลูกค้าชอบสีฟ้ากันมากนะครับอันนี้ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะสีฟ้าถึงขายดีที่สุด สีฟ้าเนี่ยลูกค้าชอบมากนะครับผมอ่ะมาดูที่ตัวปืนตัวปืนเนี่ยเวลาการเราจะถอดสไลด์มาล้างทำความสะอาดเนี่ยเราก็ต้องปลดแมกกาซีนเขาออกมาก่อนนะครับหลังจากปลดแมกกาซีนเราก็จะเอาคันค้างสไลด์ออกนะครับนี่เอาคันค้างสไลด์ออกแบบนี้นี่ครับดึงคันค้างสไลด์ออกนะครับจากนั้นก็กดบูทหน้ากดบูทอ่าบูท guide rod ลงไปนะครับแล้วก็บิด นะครับ ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงนะ ยังไม่หายป่วยดีนะครับถ่ายคลิปก่อนนะครับทำมาหากิน นะครับ นี่นะครับชุดภายในของเขานะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับสไลด์นะครับเป็นเหล็ก ผสมนะครับเหล็กในอุตสาหกรรมแบงกันนั่นเองนะครับยังไม่ใช่เหล็กแท้นะครับมันเป็นผสมมานั่นเองนะครับผม ก็ความแข็งแรงก็ในระดับหนึ่งนะครับในระดับที่ ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับก็คือแข็งแรงนั่นแหละแต่มันก็ไม่ได้แข็งแบบว่าเหมือนของปืนจริงอะไรนักหนานะครับมันเป็นสิ่งเทียมอาวุธนะครับผมสิ่งเทียมอาวุธปืนนั่นเองนะครับผม ตัวของ เอกสารนะครับเอกสารการซื้อนะครับผมก็ อันนี้เดี๋ยวผมขอพับก่อนนะครับ เราก็จะบอกนะครับเอกสารการซื้อเนี่ย ร้านก็จะบอกไว้แล้วนะครับว่าวัตถุประสงค์ของแบงก์กันเนี่ยใช้เพื่อ อทำอะไรนะครับผู้ซื้อก็จะต้องมีวุฒิภาวะมากพอนะครับที่จะครอบครองปืนแบงก์กันได้นะครับวัตถุประสงค์นะครับหมายเหตุนะครับเอกสารฉบับนี้จัดทำขึ้นตามพระราชบัญญัติสิ่งเทียมอาวุธปืนนะครับปีสองสี่นะครับสองสี่เก้าศูนย์นะครับว่าด้วย สิ่งเทียมอาวุธปืนเป็นสินค้าควบคุมประมาณนั้นเวลาซื้อเนี่ย ร้านก็จะปั๊ม mark ปั๊มโลโก้ของร้านไว้ให้นะครับเผื่อจะโดนเอกสงเอกสารปลอมกันนะครับ ก็จะได้ปลอดภัยนะครับผมจากเจ้าหน้าที่รัฐนะครับเวลาที่เรา แบงก์กันเนี่ยบอกงี้นะครับเพื่อนๆแบงก์กันเนี่ยเวลาที่ท่าน แบงก์กันเนี่ยเวลาที่ท่าน ซื้อไปแล้วเนี่ย ท่านเอาไปไว้อยู่ที่บ้านของท่านเนี่ยนะครับหรืออาจจะเอาออกไปยิงกลางทุ่งกลางท่าในป่าเนี่ยยิงได้นะครับไม่มีปัญหาไม่ผิดกฎหมายแต่ถ้าท่านไปยิง ให้คนอื่นเนี่ยเขาตกใจนะครับหรือว่าเอาไปข่มขู่คนอื่นนะครับทำให้เขาเกิดความกลัว นั่นเองนะครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดนะครับและท่านอาจจะต้องโดนดำเนินคดีนะครับผมตามกฎหมายนั่นเองแต่การครอบครองปืนแบงกันนั้นไม่ผิดกฎหมายนะครับเพื่อนๆยกเว้นแต่ท่านนะครับ เอาไปแปลงนะครับเอาไปทำอะไรที่มันพิเรนนะครับตอนนี้คดีเกี่ยวกับอาวุธปืนเนี่ยแรงมากจริงศาลเนี่ยเวลาตอนนี้เนี่ยนะศาลเนี่ยไม่สนใจเลยครับไม่มีรอรอลงอาญาอะไรทั้งนั้นนะครับติดคุกเลยใครมีคดีเกี่ยวกับอาวุธปืนนี่เข้าคุกเลยนะครับไม่มีรอลงอาญาทั้งนั้นนะครับ ก็ไม่อยากให้ใครติดคุกติดตารางกันนะครับผมปืนแปลงเนี่ย เวลาที่ท่านเล่นปืนแปลงเนี่ยผมบอกงี้ ท่านเอาปืนไปแปลงอ่ะ ให้ท่านคิดตามผมนะ เงินที่ท่านวิ่งขึ้นลงขึ้นศาลนะครับ ใช้ประกันตัวก็ดีนะครับผมหรือว่าเติมน้ำมันรถไปรายงานตัวกับศาลเนี่ย เฮ้ยมันพอซื้อปืนจริงมีทะเบียนเลยนะ ผมให้ท่านคิดนะและท่านถ้าท่านบอกว่าเว้ยตังกูมีนะครับตังกูมีถ้าตังมีท่านก็ซื้อปืนจริงมีทะเบียนเนี่ยท่านจะมาเล่นปืนแปลงทำไมถูกไหม ไม่โดนวันนี้วันหน้าก็โดนนะครับเชื่อผมเออไม่โดนวันนี้วันหน้าก็โดนนะครับอ่ะโอเคเรามาประกอบปืนแบงกันกันนะครับผมวิธีการประกอบเนี่ยเราก็ยัดบูทเข้าไปก่อนนะครับยัดบูทเข้าไปก่อน เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยนะเพื่อนๆเพราะว่าผมไม่สบายจริงนะครับผมไม่สบายจริง ขออภัยนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับแล้วก็ใส่บูทใส่สปริงไปนะครับแล้วก็ยัดตัวของอ่าสไลด์กลับเข้าไปนะครับแบบนี้จากนั้นก็ ยัดบูทบูท guide rod นะครับบูท guide rod แล้วก็บูทลำกล้องแค่นี้เองนะครับประกอบง่ายนะครับคูเซถอดล้างง่ายนะครับ อ่ะโอเคนะครับแล้วก็ใส่ตัวของ คันค้างสไลด์นะครับคันค้างสไลด์ แบบนี้อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวอาจจะยิงให้ดูสัก สองสาม นัดแล้วกันนะครับอ่ะลอง อ่ะโอเคนะครับ อึ๊บอ่ะเดี๋ยวอาจจะยิงให้ดูสัก สองสาม นัดนะครับพอเป็นพิธีพอสังเขป นะครับผม อ่ะโอเค นี่นะครับ Co-Defender นะครับ Co-Defender อ่าโอเคแต่มันสามารถทำให้ปืนค้างสไลด์ได้ โดยการไขจุกอัดแรงดัน <laughs> ลิ้นพันไขจุกอัดแรงดันนะครับถ้าเราไขจุกอัดแรงดันเนี่ยจนสุด ปืนเนี่ยมันจะมีแรงดันมากพอที่จะทำให้สไลด์กลับมาค้างแต่นี่คือผมไม่ได้ไม่ได้ไขนะเพราะว่าปืนมันเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไขทำไม <laughs> นั่นเองนะครับผมอ่ะโอเค ก็ฝากไว้ด้วยนะเพื่อน Co-Defender นะครับผม Co-Defender นั่นเองนะครับเสียงผมไม่ค่อยมีขออภัยเพื่อนจริงชอบถูกใจอย่าลืมแอดไลน์มาที่ แอท สองศูนย์ห้า โอ ดับเบิลยู แอล พี วาย หรือโทรมาสอบถามสินค้ากับเราที่ ศูนย์ เก้า สาม สาม ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ศูนย์ วันนี้ผมช่างนันแอร์ซอฟการขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ